สวัสดีค่ะ วันนี้หมามีปุ้มนะคะ จะมาช้อปปิ้งร้านกระต่าย ไม่ต้องไปญี่ปุ่นเชียงใหม่ก็มีร้านกระต่ายเหมือนกันดูสิ วันนี้ไซส์ใหญ่ลงแล้วรอมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ลงเยอะมากเลยอะวันนี้ขออนุญาตเหมาให้สองริวนะคะ เยอะมากแล้วที่สำคัญถูกกว่าที่ญี่ปุ่นอีกลูกค้าที่ เอส ไอ เอช นะคะ จากญี่ปุ่นเลยลูกค้านำเข้ามาเลย แต่ราคาถูกกว่าญี่ปุ่นรีบมาซื้อค่ะตรงเคิร์ฟนะคะแอดเคิร์ฟเนาะ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกหมดไปที่อยู่ด้านล่างนะคะมาดูกันดีกว่าน่ารักมากวันนี้จะได้เสื้อของน้องนี่ เสื้อพี่น้องน่ารักมากทุกตัวราคาเดียวนะคะร้อยห้าสิบบาทคือต้องเหมาแล้วล่ะเนี่ยดูดีน่ารักลูกค้า อันนี้ดีได้ดีมีเหมาเหมาสองหนุ่มได้เสื้อเยอะมากวันนี้รับรองคุ้มค่าราคามากอย่าลืมมาช้อปปิ้งกันที่เชียงใหม่นะเจ้านี่เสื้อกีฬานะคะ เสื้อกับกางเกงก็ร้อยห้าสิบอ่ะไม่รับหิ้วนะต้องมาซื้อเองนะ แต่เดี๋ยวให้ลูกเหมาหมดแล้วแหละ ได้ครบแล้วไซส์ตรงเป๊ะเลย ไปชำระเงินดีกว่าข้างในจะมีไซส์ของเบบีด้วยนะคะ ต้องดูเลย ได้แล้ว ต้องไปซื้อญี่ปุ่น